เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เติ้ล option เจ้าของร้านเสื้อผ้าชื่อดังย่านบางแสน จังหวัดชลบุรี ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ตอนนี้ไม่สามารถถอนเงินออกมาจาก TikTok ได้ หลังจากที่ขายของอยู่ในนั้น ทำให้ตอนนี้ทุนกำลังจม และขาดทุนไปแล้วร้านอยู่ในสภาพมืดแปดด้านค่ะ โดยเติ้ลได้เผยว่าช่อง TikTok เก่าของตนมีเงินค้างอยู่ในนั้น เจ็ดจุดห้า ล้าน และตนไม่ทราบว่าทำไมถึงถอนออกมาจาก TikTok ไม่ได้ ทาง TikTok ก็ไม่ได้ติดต่อกลับมา และติดต่อไม่ได้ ทำให้ตอนนี้ต้องปิดตะกร้าเก่าไว้ก่อน และจะสร้างตะกร้าใหม่ จากนี้ยอดขายเริ่มใหม่หมด ซึ่งในแต่ละวันจะมีเงินเข้าบัญชี TikTok ตั้งแต่วันละ หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาท เพราะมีเงินในนั้นกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านบาท แต่เมื่อพยายามถอนออกมากลับมีหน้าจอเตือนว่าการถอนของคุณไม่สำเร็จ เนื่องจากไม่เป็นไปตามกฎแพลตฟอร์มอย่างน้อยหนึ่งข้อ โปรดส่งคำร้องไปยังศูนย์ช่วยเหลือเพื่อรับการสนับสนุนเพิ่มเติม โดยตอนแรกยอดค้างที่ สอง ล้านบาท ในระหว่างนั้น ตนได้ขายของประกอบกับยื่นตัวปัญหาไปเรื่อยๆ และคิดว่าเดี๋ยวก็ถอนเงินได้เอง จนผ่านมา สิบห้า วันก็ยังถอนเงินไม่ได้ จนยอดวิ่งไปที่ เจ็ดจุดห้า ล้านบาท ทำให้ต้องปิดร้านค้าก่อน เพราะถ้าเปิดเอาไว้คนจะกดสั่งเรื่อยๆ จนตอนนี้ไม่ไหวแล้วเพราะทุนจม ล่าสุดเติ้ลได้โพสต์ข้อความอัปเดตว่า ตอนนี้ผมส่งตัว TikTok ขอความช่วยเหลือไปอีกทีแล้วครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังประสานงานให้ อยู่ระหว่างการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ แล้วตัวผมเองก็ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นมนุษย์แล้วไม่ใช่ เอ ไอ แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวน ยังไงผมจะมาแจ้งอัปเดตให้ทราบอีกครั้ง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ